พอคลิปที่แล้วเราจำคนสลับกันนะคะก็คือพี่สาวของนางเอกในร่างปัจจุบันกับพี่สะใภ้ในชาติก่อน ซึ่งพี่สะใภ้ในชาติก่อนชื่อว่าเซี่ยหมิ่นนะคะ ส่วนพี่นางเอกอะที่แบบที่นางเอกมาอยู่ในร่างเนี่ยชื่อว่าหลัวอีหุยนะทุกคนแต่ว่าแต่งงานออกไปแล้วนะคะ อันเนี้ยเราทำมาเผื่อใครฟังเราเล่าเราก็งงว่าเอ๊ะตัวละครไหนเป็นตัวละครไหน ซึ่งมันเยอะแล้วก็แบบอาจจะจำสับสนนะคะ เราก็เลยแบบทำมาให้ได้ดูประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ยังเป็นครอบครัวที่ยังไม่ได้เปิดเผยชาติกำเนิดนางเอกเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะต้องมีทางฝั่งที่เป็นชาติกำเนิดของนางเอกอีกนะ บอกเลยว่านางเอกเรื่องนี้ถึงจะไม่ได้ฉลาดเวอร์วังเหมือนพระเอกของเราแต่ก็ไม่โง่แล้วก็ปากแซบไม่ยอมคน ก็คือถ้าอยากให้ได้ปากแซบก็คือคนอื่นก็คือต้องยอมเหมือนกันนะบางทีที่น้องควรจะโหดและเด็ดขาดน้องก็ทำได้เป็นอย่างดีเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นนางเอกเรื่องนี้ไม่ลำใยแน่นอนค่ะ ไปหาอ่านกันนะ มันสนุกมาก นี้จะมาเปิดเผยชาติกำเนิดอีหนิงนะคะ เราจะมาเล่าที่มาที่ไปกันก่อน มันเริ่มจากที่ผู้หญิงผู้เฒ่าหลัวเนี่ยป่วยนะคะ แต่ต่อจากนี้เราขอเรียกนางว่าท่านย่าก็พอเนาะสั้นๆ และท่านย่าเนี่ยก็รู้ว่าคงจะเสียชีวิตไวก็เลยเรียกเจิ้นมามาเนี่ยกลับมาดูแลอีหนิง เพราะถ้าหากท่านย่าเสียไปแล้วเนี่ยก็จะไม่มีคนดูแลหรือปกป้อง แล้วเจิ้นมามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนสำคัญที่หลัวเฉิงจางพ่อนางเอกเนี่ยยังเกรงใจ เจิ้นมามาเนี่ยเป็นคนสนิทของผู้หญิงแซ่กู้ก็คือแม่ของอีหนิง แล้วก็ยังเคยดูแลอีหนิงตอนยังเล็กมากๆ มีความเชี่ยวชาญทางด้านทักษะทางด้านการแพทย์อีกด้วย แต่นางเนี่ยออกไปจากจวนเนี้ยหลังจากที่แม่อีหนิงเสียชีวิตแล้ว แล้วก็พูดไว้ว่าจะไม่กลับมาที่ตระกูลนี้อีก ก็คือนางพูดไว้ด้วยความที่แบบว่าน่าจะแบบเจ็บแค้นประมาณหนึ่ง ซึ่งนอกจากเจิ้นมามาจะออกไปแล้ว คนรับใช้รอบตัวของแม่ก็ยังออกไปด้วยกันทั้งหมดเลย เจิ้นมามาเนี่ยที่ได้รับจดหมายจากท่านย่าว่าท่านย่าป่วยโน่นนี่นั้นก็เลยกลับมาที่จวนยอมกลับมานะทุกคนแล้วทีเนี้ยก็เลยมารักษาท่านย่าเท่าที่ตัวเองทำได้ แล้วก็เตรียมจะกลับแหละ ในวันที่จะกลับอะท่านย่าก็เลยเรียกมาคุยว่าแบบเธอไม่รักไม่เอ็นดูอีหนิงเลยหรอ ทั้งที่ก็รักแล้วก็ภักดีกับแม่เขาขนาดนั้น สุดท้ายเนี่ยท่านย่าก็เลยคาดคั้นจนเจิ้นมามาเนี่ยพูดความจริงที่เกิดขึ้นในตอนนั้น แล้วก็เหตุผลที่ต้องออกจากจวนนี้ไป พูดเสร็จก็ออกเดินทางเลยทันที ท่านย่าที่รู้ความจริงเรื่องนี้ก็ช็อกค่ะทุกคน อึ้งตะลึงแล้วก็สงสารหลาน แล้วก็มีความโกรธอะไรพวยพุ่งขึ้นมาเยอะมากคือแบบหลากหลายอารมณ์อ่ะ ด้วยความที่ช็อกแล้วก็อารมณ์ขึ้นสูงมากเนี่ยทำให้อาการทรุดหนักแล้วก็ เสียชีวิตเลย แต่ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็ได้เรียกหลัวซุนเหยินหรือพี่ชายสามของเรานะคะ มาคุยเรื่องดูให้ดูแลปกป้องน้อง ซึ่งพี่เนี่ยก็ตอบรับเลยนะ แล้วก็หนักแน่นด้วยว่าจะดูแลน้องสาว แต่ท่านย่าก็พูดขึ้นมาว่าไม่ใช่ เพียงแค่คำเนี้ยพูดขึ้นไปแล้วก็สิ้นใจไปเลย อีหนิงก็เลยยังไม่ทันได้ดูใจท่านย่าครั้งสุดท้าย น้องก็เลยแบบเสียใจหนักมากเธอ เพราะท่านย่าเป็นคนเดียวในครอบครัวตั้งแต่ที่นางเติดลืมตามาแล้วรักและเอ็นดูนางด้วยใจจริง ยังไม่รวมเหรียญไฮหลูแม่เลี้ยงนะ หลังจากท่านย่าเนี่ยเสียไปนะคะ บ้านใหญ่กับบ้านรองเนี่ยก็ได้ทำการแยกกัน ตอนแรกบ้านใหญ่จะไม่ยอมแยกด้วยนะทุกคน เหมือนกับแบบเขาบอกว่าถ้าคือบ้านมันยังรวมกันอยู่ไอ้พวกผลประโยชน์อะไรในร้านค้าต่างๆที่เป็นของตระกูลบ้างหลักนางแบบยังพอดึงออกมาได้เยอะ แต่พอถ้าต้องแยกเนี่ยก็ต้องแบ่งครึ่งๆกันแหละ เงินที่ต้องใช้เยอะก็คงจะไม่ได้ใช้เยอะเท่าขนาดนั้นแล้ว คือนางต้องการเงินไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของลูกชายคนโตของนางกับคน รองของนางด้วยนั่นแหละ เออทีนี้แต่พี่ชายสามก็คือมาเลยไม่ให้แยกกันเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนั้นก็เลยได้แยกกันนะคะแล้วก็แบ่งสมบัติของตระกูลเนี่ยถ้าเท่ากันทั้งสองบ้าน ส่วนสมบัติของท่านย่าส่วนใหญ่ที่ทุกคนรู้อะสมบัติส่วนใหญ่เลยนะก็คือจะแบ่งให้ พวกลูกในนี้แล้วก็พวกลูกทั้งหลายนั่นแหละพวกพี่น้องกันอีหนิงจะไม่ได้ในส่วนนี้แต่อีหนิงจะไปได้เป็นเงินเก็บส่วนตัวของท่านย่าแทน ซึ่งก็ไม่น้อยนะคะ พอท่านย่าเสียเนี่ยอีหนิงจะอยู่ที่เรือนของท่านย่าต่อไปก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยได้ย้ายออกจากเรือนท่านย่าไปอยู่เรือนของหลินไฮหลูซึ่งหลินไฮหลูเนี่ยก็คือด้วยความรวยแล้วก็สมบัติพัสถานเยอะนะก็คือเตรียมตัวเตรียมแบบว่าเตรียมห้องหับให้หลิวอีหนิงด้วยความแบบว่าเออเอาสมบัติทุกอย่างแทบจะไปกองอยู่ในห้องของน้องอะแก จะบอกเลยนะคะว่าทางฝั่งพี่ชายสามของเราเนี่ยช่วงนี้มันรุ่งเรืองขึ้นแล้วค่ะเพราะว่านางไปสอบได้อันดับหนึ่งและอนาคตก็ยิ่งจะดีขึ้นอีกแน่ๆก็เลยเนี่ยถูกยกมาให้เป็นลูกชายของหลินไฮหลูที่ไม่มีลูกค่ะส่วนทางด้านอนุเฉียวนะคะที่สร้างเรื่องไว้เยอะเนี่ยจะโดนอีหนิงแยกลูกชายนะคะหลัวเซียนหยวนเนี่ยไปให้อนุอีกคนหนึ่งดูแลเออนางก็เลยตรอมใจหนักแล้วก็แค้นเคืองอีหนิงเป็นอย่างมากท่านพ่อเนี่ยจะขัดอะไรก็ไม่ได้แหละเพราะว่าแบบคือเธอทำตัวเองอะไรแบบนั้นแล้วก็เห็นความที่แบบว่าไม่พร้อมในการเลี้ยงลูกชายซึ่งลูกชายมันถือเป็นเรื่องใหญ่ของตระกูลนะเนาะเธอเออแล้วก็มีความเอ็นดูอนุเฉียวน้อยลงอย่างมากค่ะ แต่มีวันหนึ่งนะคะคนใช้คนสนิทของอนุเฉียวเนี่ยมาแจ้งว่าลูกน้องที่ร้านเนี่ยขโมยเงินไปรักษาภรรยาซึ่งคนใช้เนี่ยก็จะเห็นใจลูกน้องคนนี้เนาะเออแต่อนุเฉียวก็คือจะให้ออกท่าเดียวทีเนี้ยภรรยาลูกน้องเนี่ยรู้เรื่องเขาก็เลยมีความลับบางอย่างเกี่ยวกับแม่ของอีหนิงจะมาบอกไอ้ทางด้านคนใช้คนสนิทของอนุเฉียวได้ยินก็เลยรีบมาแจ้งอนุเฉียวอนุเฉียวเนี่ยก็เลยสนใจแล้วก็เรียกตัวให้แบบว่าเอาตัวเอภรรยาคนเนี้ยมาเดิมแล้วเนี่ยภรรยาของลูกน้องคนเนี้ยก็คือคนใช้ของแม่อีหนิงเพียงแต่เป็นคนใช้ที่รอบนอกไม่ใช่คนใช้คนสนิทแต่ก็ได้ติดตามฮูหยินออกไปอยู่วัดตอนที่อนุเฉียวท้องด้วยตอนที่แม่ของอีหนิงไปอยู่วัดในตอนที่อนุเฉียวท้องเนี่ยก็มีวันหนึ่งนะคะที่มีองครักษ์เนี่ยบุกมาลักพาตัวฮูหยินไปค่ะซึ่งคนที่อยู่กับฮูหยินแบบองครักษ์ที่อยู่รอบตัวฮูหยินน่ะน้อยมากทุกคนมันก็เลยสู้องครักษ์คนเนี้ยไม่ได้เออแล้วก็ลักพาตัวไปเป็นเดือนหรือ3 เดือนเลยนะเราก็ไม่แน่ใจหลังจากที่ฮูหยินกลับมาเนี่ยก็ท้องแล้วก็คลอดก่อนกำหนดทุกคนแต่ตัวเด็กที่คลอดเนี่ยก็คืออุดมสมบูรณ์ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะคลอดแบบปกติแต่หลอกทุกคนว่าเป็นการคลอดก่อนกำหนดซึ่งมันก็หมายถึงว่าการที่แม่ท้องเนี่ยท้องตอนที่ไม่ได้อยู่กับสามีหรือไม่ได้อยู่กับหลัวเฉิงจางแล้วพ่อของลูกเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่องครักษ์ที่พาตัวไปซึ่งก็ถือว่าเป็นคนชั้นต่ำนะเธออนุเฉียวเนี่ยก็เลยรีบไปบอกกับสามีนะคะหรือหลัวเฉิงจางแล้วก็ใส่ไฟก็เป็นลูกคนชั้นต่ำนู่นนี่พ่อที่ได้ฟังก็หัวร้อนขึ้นมานะคะสั่งอีหนิงไปคุกเข่าอยู่ศาลบรรพชนนะทุกคนทางด้านพี่ชายสามที่รู้ว่าเกิดเรื่องเนี่ยก็ส่งจดหมายไปแจ้งท่านเว่ยหลิงกัวกงว่าความลับได้ถูกเปิดเผยแล้วเว่ยหลิงที่ได้รับจดหมายเนี่ยก็รีบมาที่ตระกูลหลัวพร้อมกับทหารที่เตรียมมาด้วยเว่ยหลิงกัวกงคนเนี้ยตามหาแม่ของอีหนิงมาตลอดแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหน แต่กว่าจะมาหาเจอหลูลูแล้วอ่ะก็คือเสียไปแล้วเหลือแต่ลูกสาวทิ้งไว้ให้ ซึ่งลูกเนี่ยก็ได้เบาะแสจากลู่เจียเสียหรือเฉิงหลางนะที่เคยมาเจออีหนิงนี่แหละเราก็จำไม่แม่นเท่าไหร่เว่ยหลิงก็เลยเตรียมตัวมารับลูกกลับนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับทหาร3,000นายเลยเธอก็คือคุณพ่อเล่นใหญ่มากกะว่าถ้าเจรจาไม่ได้ก็จะจัดการด้วยกำลังอย่างนี้เลย ทางด้านของหลัวเฉิงจางที่กำลังหัวฟัดหัวเหวี่ยงกับเรื่องของอีหนิงอยู่ แล้วก็สั่งให้อีหนิงเนี่ยย้ายออกจากเรือนของหลินไฮหลูไปอยู่ที่เรือนของแม่ตัวเองแบบที่เก่าแล้วก็ทรุดโทรมอะแก ทีเนี้ยก็ได้ยินคนรับใช้มาแจ้งว่าเว่ยหลิงกัวกงมาเยือนก็เลยต้องรีบออกไปต้อนรับ ระหว่างนั้นเนี่ยเจิ้นมามาก็เดินตามกลับมาพอดีค่ะ ก็เลยได้เล่าให้เว่ยหลิงเนี่ยฟังว่าชีวิตของหูหญิงที่อยู่กับหลัวเฉิงจางเนี่ยเป็นยังไง มันแบบอัปยศอดสูแบบไหน เออ มีความรู้สึกแบบไหนกับการอยู่ในกับคู่ชีวิตแบบนี้ ที่ทุกคนคิดว่าอีหนิงเป็นลูกของคนชั้นต่ำก็มาเฉลยแล้วนะคะว่ามีพ่อเป็นเว่ยหลิงกัวกงเธอซึ่งเป็นขุนนางแบบใหญ่ในราชสำนักคนหนึ่งเออเป็นขุนนางบูด้วยนะคะ มีทหารในปกครองเป็นหมื่นเป็นแสนนาย เราจะขอเรียกเว่ยหลิงว่าคุณพ่อเลยแล้วกันนะคะ ก็คือในตอนนั้นเนี่ยพ่อบาดเจ็บองครักษ์ก็เลยไปหาคนที่น่าจะพอรักษาแล้วก็ดูแลแบบเจ้านายได้แบบส่วนตัวได้ เออ ก็เลยไปเจอกับแม่อีหนิงก็เลยไปเอามาเลยเธอ แม่ของอีหนิงเนี่ยที่โดนจับไปเห็นเว่ยหลิงก็รู้เลยว่าต้องเป็นคนใหญ่คนโตแล้วก็ทำภารกิจเกี่ยวกับประเทศเนี่ยได้รับบาดเจ็บมานางก็เลยยอมรักษาให้ แล้วก็ยอมดูแล แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่ด้วยยาที่รักษาหรือด้วยอาการอะไรสักอย่างของเว่ยหลิงอะทำให้คุณพ่อเขาไม่มีสติเธอแล้วก็ได้เสียกับแม่ของอีหนิง หลังจากเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอะเว่ยหลิงก็ทั้งขอโทษแล้วก็ทั้งบอกว่าจะรับผิดชอบแต่ว่าแม่อีหนิงก็คือบอกว่าไม่ต้องแล้วฉันก็จะไปแล้วแล้วแม่ก็ไปเลย แต่พอแม่กลับมาที่จวนก็ได้รู้ว่าตัวเองท้อง ซึ่งเจิ้นมามาก็ถามว่าแบบจะเอาออกไหมแม่ก็คือไม่ขอเก็บเด็กคนนี้ไว้ แล้วก็เก็บไว้จนคลอดเธอพอคลอดมาเนี่ยแม่ก็เหมือนกับอาการไม่ดีด้วยความสุดใจตรอมใจหลายๆอย่างอะเนาะก็เลยเสียชีวิตไปนะคะ เว่ยหลิงก็เลยเสนอนะคะ ให้เงินกับตระกูลหลัวแลกกับปิดเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ตนเนี่ยจะรีบรับอีหนิงกลับไปเดี๋ยวนี้เลย คนข้างนอกเนี่ยก็จะรู้เพียงว่าเลี้ยงอีหนิงไว้ที่ตระกูลนี้เพิ่งจะมารับกลับไปเท่านั้น ด้านอนุเฉียวก็คือช็อกแหละจากที่ฉันกำลังจะทำลายชีวิตอีหนิงเนี่ยว่าเอออีนี่เป็นลูกคนชั้นต่ำแล้วใช่ไหมก็กลายเป็นลูกของขุนนางใหญ่ในเมืองหลวงไปเลยจ้า มันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่ตัวเองทำอะกลายเป็นผลักดันให้อีหนิงยิ่งอยู่สูงขึ้นไปอีก ตอนอ่านก็คือสะใจมากค่ะแม่ อันนี้ก็ขอจะเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราอาจจะเล่าได้แบบไม่เป๊ะแต่มันก็จะเนื้อเรื่องประมาณนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบายครับ